สวัสดีค่ะ DIY by แม่แป้งค่ะ วันนี้แม่แป้งจะพามาทำสายคล้องแมสกันนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันดีกว่านะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผ้าค่ะ ความกว้าง สี่ เซน ความยาว เก้าสิบ เซนสำหรับผู้ใหญ่และก็เด็ก หกสิบ เซนนะคะ ความยาวพับครึ่งค่ะ แล้วเราก็เย็บตามรอยปะสีแดงเลยนะคะ พับครึ่งเย็บตามรอยปะนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างไว้ที่ สอง เซนนะคะ สำหรับกับผ้านะ ค่ะ เย็บให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการกลับผ้าของแม่แป้งก็คือตะเกียบเหล็กค่ะ เราจะตัดมุมผ้านะคะ ตรงที่จะกลับเพื่อเวลาเย็บจะได้สวยด้วย ตรงนี้ก็คือช่องว่างที่เราเว้นระยะห่างไว้สองเซนนะคะสำหรับกลับผ้าออกมา แล้วก็ใช้ตะเกียบเสียบตรงด้านมุมนะคะ ดันไปนะคะ ออกทางช่องว่างที่เว้นระยะห่างไว้นะคะ ของเด็กกับของผู้ใหญ่ทำเหมือนกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำเหมือนกัน ต่างกันตรงที่ความยาวของผ้าที่เราใช้เท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะตะปีเบียก็ใช้ตะเกียบช่วยๆนะคะ ใช้ตะเกียบช่วยดัน มันจะนี่ค่ะ ดันให้เข้ามุมนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ ตรงนี้นะคะ เราจะพับไว้เนาะ เก็บ เก็บเสร็จได้ พับไว้ แล้วก็จะใช้ตัว เข็มหมุดมาช่วยกัดไว้นะคะ เวลาเย็บ แล้วเราก็จะเริ่มนะคะ เย็บรอบให้ เนี่ยค่ะ เย็บรอบหมดเลย ตามตะเข็บรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้หน้าตานะคะ หลังจากนี้นี่ค่ะ ไล่ แล้วเราก็มาไล่เก็บขี้ด้าย ตัดขี้ด้ายออกเนาะ ให้มันดูเรียบร้อยขึ้น เดี๋ยวเราจะพับนี้เอาประมาณนี้นะคะ จะใช้กระดุมแป๊กนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมไว้สองคู่ อุ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ สองคู่ สองด้านเนาะ นี่ค่ะ เจาะ แล้วก็เจาะรูนะคะ เจาะ ทั้งสองมุมก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้ไม่สลับคู่งงกัน สองมุมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาวัดนะคะ เอาหัวมันมาชน เอาประมาณนี้ ก็ระยะห่างเนี่ยค่ะ สามเซนเนาะ มันจะเจาะ จะเจาะรูตรงเนี้ย สามเซนนะคะ เจาะมากไว้ จะได้ไม่เลื่อนนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป ใส่กระดุมแป๊กลงไปนะ ใช้ที่กด ค่ะ ทั้งสองด้านเลยทำเหมือนกันตัวนี้สายคล้องผ้าจะดีมากเลยนะคะ มันจะไม่ค่อย มันจะเป็นผ้าคอตตอนเนาะ มันจะไม่ค่อยแพ้ เด็กก็ใส่ได้ ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ นี่ค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่เนาะ ของเด็กก็ยาว หกสิบ เซน ของผู้ใหญ่ก็ยาว เก้าสิบ เซนนะคะ ส่วนสายก็สามารถถอดกับใส่กับหน้ากากอันไหนก็ได้ อย่างตัวนี้ก็ใส่กับหน้ากากอนามัยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่แล้วทิ้งหน้ากากใส่แล้วทิ้ง แต่ว่าสาย สายคล้องคอคือเราสามารถซักแล้วใช้ได้หลายๆครั้งได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ